ก่อนกลับบ้านจ้า ขโมยพริกขี้หนูโรงเรียน เก็บไปกินที่บ้านเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หลายแฮง อันนี้ ต้นนี้บ่กล้าเก็บ เก็บแล้วมดเจาะ มดแบบหลายเลย ทนบ่ไหว ไม่เป็นไร เรามีต้นสองเนี่ย ต้นสองก็เยอะ ดกบ่แพ้กัน เก็บได้ตั้งหลายพี้ เดี๋ยวสิไปเก็บต่ออยู่จ้า มาเก็บต่อจ้า เบิ่งพี่น้อง ออนซอนแฮง คุณครูอนุภาพปลูกหยังก็เป็นเนาะ เก็บใส่ถุงจ้า เอาไว้ก็กินบ่ทัน เอาไปขั่วพริกตำแจ่ว แจ่วกะปิบ่ แต่ว่ากินสดๆ กับไส้กรอกมันก็เป็นแซ่บพอปานใดดอก มันก็ขิวเนาะ มันขิวเลยพริกขี้หนูนี่ เออ มดเจาะ เออ เออ กัด กัด มดกัด พอแล้วบ่ ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บมาเด้อ ต้นนี้เล็กลักเก็บไปแล้ว พอแล้ว แดดแฮง นี่ได้ซ้ำนี่ ก็ถือว่าหรูหราแล้ว เผื่อมีแนวแซ่บๆ กินอยู่บ้าน ไปจ้า